นี่นี่นี่ ว้าวว้าวมากินอาหารสิงโตอู้ คืออยากเด้อพี่น้อง
กินยังไง
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเปิดเบิ่งเปิด อู้ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง กับต้มเปื่อย
ลาบเป็ด
บำรุงดีแท
ตั้งแล้วลาบเป็ดสั่ง
้ นี่ความกินต้มแซ่บนั่น แซ่บๆพี่น้องคืออยาก มามากินนำกัน โอ้ย เฮ้ย พี่น้องเพิ่งเลย กล้วยได้พี่น้อง กินมา แบบนั้น อาหารสิงโต
กินอยู่
แซ่บแซ่บ เอามากินมาข่อย แซ่บเว้ย เคยกิน พอแล้วกินไปก่อน แม่บอกก็ว่าตอนไหนอยู่ว่าบอกก็อีกหน่อยวะลุงหนุ่ม
อืม
หนุ่ม
หนุ่มโทรมาหา แขก มาหาแขกเอาไปหับ
แม่ไปเอาโทรศัพท์ไปมั้ง
เอารถไปหับอันนี้ว่า มันนี้บ่ได้มาเด้อมามื้ออื่น อุ้ย
อาจจะเมื่อกี้เลย มา ยังเนี่ยลาบเป็ดมาแล้ว
ว่า แล้วแต่ว่า
แม่กิน
แล้วแต่คือ ถ้าไปหับนี่ก็มาได้อันบ่ เราทำนุ่มๆว่าให้ปลาในกับไอ้ เนี่ยเอามาอย่างนั้น กินไปให้หันเบิดแล้วก็ค่อยเอาน้ำไปก็ได้ เป็นอย่างอย่าง
เราอยากบ่อิ่ม
อืม
อยากไปกิน
เนี่ยลาบเป็ดที่แต่บ่มีต้มแซ่บ กินแต่เนื้อมาเฮ็ดบ่ ไปสอนบ่แซ่บเลย ต้องกล้วยเนาะ มันไปเรียนมาจากมึงเรียนนั่น คุณมิกนะ เนี่ยบ่เคยไปว่ะ
อยู่วัดเจ้าอี้ เขาไปในซอย
วัดเชียงอีซอยวัดเชียงอีว่ะ
หลังวัดเลย
หลังวัดเชียงอี แซ่บนะ หิวข้าวนำนะ น่าให้พระเพิ่นบิณฑบาตก่อน สันก่อนนะ สันก่อนนะจะมาบิณฑบาตไปบิณฑบาตแล้วเมื่อเลยนะ มันก็เลยสายเลยผิดเวลา เรา9 โมงแล้ว โอ้ อาหารสิงโต จับแซ่บแล้วนะ กินลาบเป็ด เอออร่อย คนบ่หลายไหม ก็พวกเฮ็ดเนาะเทื่อแรกเนาะ
มันขึ้น เชื่อขึ้นหน่อย
อืม ลูกไปหาบ่อยหน่อยนะครับโทษ
หวานครับ
พวกกันมันบ่
โลกหาทำไง
มันช่วยหาไปเป็นหน่อยมันบ่ มันลุงยุ่ง
ทำไม
แซ่บเว้ยแซ่บแซ่บ
ผมขึ้นมา
โอ้ยกินบ่หมดดอกอ้าวกินหมด
อืมหมด
เอามา
เดี๋ยว
อ้าว แม่หมด
เหนียวป่ะ ผมอยากเว้ยพี่น้อง เปื่อย
ตั้งไม่อีกอย่าง
เอาอีก เดี๋ยวขอเราไปกินหน่อยปิดก่อนเถอะ โอ้ยหิวมากนะครับเมื่อกี้ จนลืมปิดคลิปมาถึงบ้านนึกออก แต่อร่อยมากอร่อยจริงๆนะครับหิวหนึ่งก็ อยากทานหนึ่งโดยเฉพาะอยากทานกับหิวเนี่ยมาพร้อมๆกัน อยากทานจะมาก่อนนิดนึงแล้วก็ หิวด้วย ก้อยงัว ต้มแซ่บ ต้มเปื่อย บำรุงดีแท้เลยนะครับ สุดยอด ลุงต่ายพากินพาเที่ยวครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันลุงต่ายจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็คอยติดตามวันนี้พามาทานอาหารสิงโตนะครับ <laughs> บำรุงดีแท้ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ